ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาอยู่กันในเกม Forza Horizon 5 กันอีกแล้ว ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเคลียร์สนามที่มีชื่อว่า The Gauntlet อันนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นสนามแนวแรลลี่เนาะเป็นทางฝุ่นทางดิน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเคลียร์สนามนี้ได้หรือเปล่า จะได้ที่ 1 กลับมาหรือเปล่านะครับผม โอเค ซึ่งก็อยู่ข้างหน้าเราไม่ไกลนี่เองเนาะ เดี๋ยวเราขับไปเลย ไป ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ้ารถHennessy Venom F5 นี่ครับผมตัวแรง แต่นี่ยังเดิมๆอยู่นะยังไม่ได้แต่งอะไรเลย โคตรแรง โอ้เบาๆระวังรถชาวบ้าน โอเคไปครับผม ว้าว ถึงละเบรก มา Enter Event Solo โอเคสำหรับรถที่ผมจะเอาไปแข่งในสนามนี้เนี่ยผมทำไว้แล้วนะทำรอไว้แล้ว ก็จะเป็นรถของอยู่ไหนว่าฮูนิแกนนะครับ รถของเคนบ็อกเลย จะเป็นคันนี้ครับผม คันนี้จะเป็น Ford RS 200 Evolution นะเวอร์ชันฮูนิแกนแล้วผมก็เอาไปแต่งซิ่งมาเพิ่มด้วยนะ เปลี่ยนล้อแม็กเพิ่มไฟหน้าให้ดูแรลลี่มากขึ้น แล้วก็ใส่ยางแรลลี่นะครับ แล้วก็อัพเครื่องอัพอะไรเต็มหมดทุกอย่าง ตอนนี้ก็อยู่ในคลาส S2 เนาะคันนี้ก็จะมีแรงม้าอยู่ที่ 1,082 แรงม้า แล้วก็ torque 1,092 นิวตันเมตร เรียกได้ว่าโคตรแรงคันนี้ ขับ 4 ด้วยนะ มาเดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปซิ่งกัน แล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยผมใส่เทอร์โบไปด้วย เป็นเทอร์โบที่มี anti-lag ด้วยนะ ก็จะมีเสียงท่อปุ้งปังปุ้งปังนิดนึง ให้มันได้อารมณ์รถแรลลี่นะครับผม มา ผมบอกเลยว่าสนามนี้ยาวมากนะ ครับเป็นสนามที่ค่อนข้างใหญ่
Welcome to the Gauntlet. Get ready to throw down.
มาเริ่มกันเลย ไป ไปครับอืดอืดอืด แซงขึ้นไปแซงขึ้นไปว้าวเบรกเบรก โอ้โหแต่ละคันโคตรแรง ทุกคันในสนามก็จะเป็นคลาสเดียวกับเราหมดนะ เป็น S2 เหมือนกัน แรงๆทุกคันผมบอกเลย ไม่แรงแค่เราคนเดียว อืดโอ้โหถูกกำแพง ไปครับ ลงน้ำ แซงขึ้นไปแซงขึ้นไปตอนนี้อยู่ที่5พยายามแซงขึ้นไปครับ โอเคโอเคตอนนี้อยู่ที่3แล้วว่ะเฮ้ยแซงขึ้นค่อนข้างไวว่ะ โอ้โหกระแทกกำแพงแล้วระวังหลุด checkpoint ไปครับ กระแทกกำแพงบ่อยมาก แป๊บเดียวรถเป็นรอยแล้ว โอเค สองคันหน้ามันแรงเอาเรื่อง ผมจะพยายามแซงให้ได้ จิ้มตูด แซงแซงแซงเรียบร้อยเบรกเบรกเบรก โอเคไปครับไปครับ เบาเบาเบียดเบียดไปเลยขึ้นที่หนึ่งว่ะเอาว่ะ เฮ้ยรถหมุนรถหมุน โดนแซงคืนชิบหาย เผลอเหยียบคันเร่งเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้เกือบหมุน โดนแซงเลย เดี๋ยวเราจะแซงคืนนะครับ ด้านหน้าเราเป็น Ford Focus เราจะแซงคืน เบาเบาโค้งโค้ง โอเคขึ้นมาอยู่ที่สอง คันนี้ยังไงขอแซงหน่อยดิพี่ขอแซงหน่อย เบาเบาเบาเบรกเบรก ไปครับขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งแล้ว ตอนนี้เราขับมาตั้งนานนะแต่ว่าเพิ่งได้ 8% เองเพราะว่าสนามนี้ยาวมากเฮ้ย ถูกกำแพงอีกแล้ว ไป ไปไปไป สไลด์เข้าโค้งไป ไปครับอย่าให้โดนแซงคืนได้ เราจะรักษาตำแหน่งที่หนึ่งไว้ จนกว่าจะถึงเส้นชัย ซึ่งอีกยาวมาก ไปครับผม โอเคผมจะพยายามทิ้งห่างให้มากที่สุดนะ ตรงนี้ทางเรียบ ขับง่ายหน่อยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกโอ้โหโค้ง ทิ่มเต็มเต็ม บอกเลยว่าเต็มเต็ม ไปครับ โหตามกันมาติดติด เบรก ว้าว เหยียบมิดเหยียบมิดจุ่มน้ำ โอเค บอกเลยว่าสนามแรลลี่นี้ขับมันมาก ไปครับ จุ่มน้ำอีกแล้ว แต่หน้าโค้งอะเบาหน่อย ไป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  จุ่มน้ำโค้งเหยียบคันเร่งโอเค แล้วข้างหลังก็ตามเรามาติดตูดเลยนะ โอ้โหโคตรติดโคตรชิด ไปครับ เข้าโค้งไปเข้าโค้งไปสไลด์ไปโอเคสวย ด้านหน้าโค้งเบรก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  ไปสวยครับ เหยียบมิดเหยียบมิด โอ้ตามกันมาแบบติดติด ตรงนี้ทางเรียบนะขับง่ายหน่อยแต่ก็อย่าประมาทโค้งนะ เดี๋ยวเบรกไม่ทัน ถูกนิดนึงเฮ้ยโดนแซงชิบหาย ขอคืนขอคืนขอคืนไปละ กลับไปที่หนึ่งเหมือนเดิม โอเค เบาเบาเบาโอ้โค้งนี้ ยูเทิร์นยูเทิร์น โดนแซงว่ะชิบหาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แซงคืนได้นะ เบรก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 โค้งนี้แหละปาดหน้ามันซะเลย ไปครับเหยียบมิดมิดมิดเลย เบา เฮ้ยกำแพงเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ โอ้โหหน้านี่ยู่เลยหน้ารถเรา เบรก โอเคโอเคโอเคอันนี้ได้อยู่สวยอยู่ ไปครับ ตามกันมาอย่างติด โอ้สนามเพิ่งได้ 20% นะ เพิ่งได้1 ใน 5ของสนามทั้งหมด ไปกันต่อไปกันต่อ โอเคสไลด์เข้าโค้งไปตรงนี้เบรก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  ไป โอ้โห anti-lag นี่มันมากนะ เสียงท่อจาก anti-lag ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเบาเบาเบา โอ้ยโดนแซงโดนแซง ชิบหาย มันเข้าสวยกว่านะมันเข้าโค้งสวยกว่า เราต้องแซงคือจิ้มตูด ยังไง ปาด สวย กลับไปอยู่ที่หนึ่งเหมือนเดิม เบรกเบรกเบรก อย่างสวยไปครับ โอ้โหโคตรมัน เอาจริงผมชอบสนามแรลลี่ในเกมนี้มากเลยนะมันขับมันดีอะ แล้วแบบมาเจอสนามแรลลี่ยาวๆแบบนี้กูบอกเลยว่ามันแบบยาวๆมันแบบ non-stop กันเลยทีเดียว โอเคเบรก เบรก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  แล้วก็เหยียบคันเร่งออกโค้งโอเคสวย ไปครับ เก็บ checkpoint สวยไปครับ โอ้ อย่างมัน ไปสไลด์เข้าโค้งนิดนึง เหยียบมิด ออกโค้ง ไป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  ประมาทไม่ได้นะคู่แข่งเราตามมาแบบติดตูด พลาดเมื่อไหร่มันพร้อมแซงเลยนะ เบาหน่อย ตรงนี้เบาหน่อย โอเคโอเค เก็บมิด เบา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  โอ้โหสวย ตรงนี้ตรงยาวๆตรงยาวๆ พยายามทิ้งห่างคู่ต่อสู้ เบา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  สไลด์สไลด์สไลด์ กำแพงนิดนึงไม่เป็นไรได้อยู่ โอ้คู่แข่งมันตามมาเรามาติดตูดมาก โอ้โหไม่น่าสไลด์เลย โดนแซง ชิบหาย โค้งนี้แหละโค้งนี้แหละเบรกเบรกเบรกเบียดมานิดนึง ไปครับไปครับ เบรกเบรกเบรก โอ้โหมันยังแซงคืนว่ะ เอายังไงโค้งนี้แหละ ปาดหน้านิดนึงแล้วแซงขึ้นมา ไป โอ้มันจริงผมบอกเลย สนามนี้โคตรมัน ว้าว กำแพง สไลด์ ไปครับอุ้ยโอ้ยโดนแซงโคตรแรงเลยว่ะ สองคันนี้โคตรแรง เบาเบาเบาเราต้องแซงคืน เราตกมาอยู่ที่3เลย ขึ้นมาอยู่ที่2ละ โอ้คันหน้าโคตรแรง เฮ้ย ชิบหายถูกกำแพงเป็นทามิยาเลย โอ้โหโค้งเยอะมากตรงนี้ มา checkpoint ก่อน โหแรงมากคันข้างหน้าแรงมาก ชิบหายละมันเริ่มทิ้งห่างเรา ตามครับผม ตาม ตาม คนโคตรแรง โอ้ยมันแรงมากเลยอะอยู่ๆมันก็แรงขึ้นมาทันทีเลยคันข้างหน้านี้ เอ้ยเลย checkpoint โอ้โหเรียบร้อยขออนุญาตย้อนนะตรงนี้ เลย checkpoint ไม่ได้จริง ย้อนมาตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เบา โอ้ยตามไงทันวะอยู่ๆมันก็เร็วพุ่งปู๊ดไปเลยอะ ชิบหายละ ชิบหายละ โอ้โหโดนแซงแล้วชิบหายชิบหาย ทันไหมเนี่ย จะแซงคืนทันไหมเนี่ย ทำไรเหลือครึ่งสนาม ไปครับ ไปครับ โอ้มันแรงมากมันทิ้งห่างเราเรื่อยๆเลย checkpoint โอ้ยได้อยู่เอ้ยกำแพง โอ้มันขึ้นเขาแล้ว โอ้มันขับแบบนิ่งมากเลี้ยวโคตรคมเลยคันข้างหน้า คมจัด ไปครับ กำแพงนิดนึงไม่เป็นไร ไป โอ้มันไปไหนแล้วเนี่ย มันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้มันก็แรงเกิน พอแซงได้ปุ๊บมันไปยาวเลยครับทางหน้าเรา อยู่ที่2ก็ยาวเลย ตกมาอยู่ที่3ที่4แล้วชิบหาย ผมบอกเลยทางบนเขานี่ค่อนข้างขับยากมากๆนะผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ปกติมันดิฟอย่างเดียวทางเส้นนี้ ไปครับ ไม่เป็นไรตกไปอยู่ที่4ก็ไม่เป็นไร เราต้องหาวิธีการแซงให้ได้ เดี๋ยวเราก็แซงได้ เหยียบไปเหยียบไป เหยียบไป กำแพง มันเลี้ยวกันคมจัด ชิบหายเลย checkpoint ขอย้ายย้อนอีกรอบต้องย้อนไปอีก เลี้ยวเร็วไปฮะเลย checkpoint โอเคได้อยู่ ไปครับ เอ้ย เกือบไป บนเขานี่ขับยากจริงฮะ โอ้โห เราโดนทิ้งห่างเรื่อยๆเลยว่ะ ไอ้คันหลังก็จ้องจะแซงเราอีก ขับยากจัด ไปครับ เฮ้ย เกือบเลย checkpoint แต่ได้อยู่ ไปครับ เหยียบมิด เหยียบมิด กูจะแซงโดนแซงอีกแล้ว โอ้โห ทางบนเขานี่บอกเลยขับยากจริงฮะ ไป โหตกมาอยู่ที่5เลย ตอนแรกนำที่1มายาวๆชิบหายแล้วมาพลาดทางบนเขา ขับยากจริง เอ้ยเลย checkpoint เอาอีกแล้ว โอ้ เราโดนแซงขึ้นไปเรื่อยๆเลยอะ แย่แล้ว เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแล้ว ต้องหาทางแซงคืนให้ได้ ต้องแซงคืนให้ได้ทุกคัน ขอออกจากทางภูเขาที่เถอะ ทางนี้ขับยากสุดๆลื่นต่างหาก ไปครับ โอเค เบรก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  กำแพงอีกแล้ว โอ้โหความเร็วตกโคตรเยอะเมื่อกี้ โอเคต่อไปทางลงเขาครับผมยากเหมือนกัน แต่น่าจะยากน้อยกว่าคิดว่านะ ไปครับผมเหยียบมิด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 ไปเลย บอกเลยว่าเหยียบมิดตีน โอเคอย่าพลาด checkpoint พอ ตามครับผมตาม ทันไหม เฮ้ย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  โอ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับไปครับ เห็นตูดข้างหน้าแล้วเห็นตูดข้างหน้าแล้ว ไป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 โอ้โหเบรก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  จิ้มตูดโอ้ยโดนกำแพงความเร็วตก ขอแซงหน่อยดิ เบรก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  โอ้ย รถเกือบหมุนเมื่อกี้ ชิบหาย โดนแซงคืน นี่เบียดซะเลยเบียดซะเลย โว้ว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  ไปครับ ไปครับ จะแซงคืนแซงคืนกลับมาอยู่ที่2ยังไงออกโค้งนี้ไป เฮ้ย checkpoint ได้อยู่ โอ้ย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  ชนยับเลยครับ ไปครับไปครับ ให้พ้นเขานี่ก่อนเถอะเดี๋ยวจะแซงคืนไอ้คันที่หนึ่งเนี่ยแรงเหลือเกิน บนเขานี้ขับยากมาก แต่มันนะผมบอกเลยถึงจะขับยากแต่มันมากเลยบนเขาเนี้ย เอาแล้วเอาแล้ว ชิดชิดเข้าประชิดเบียด โอเคเรียบร้อยกลับมาอยู่ที่หนึ่ง เราชี้ที่หนึ่งกลับมาได้ โอเคไปกันต่อครับ เหยียบมิดทิ้งห่างอย่าให้มันแซงได้อีก เพราะมันแรงมาก มันแซงเราได้ปุ๊บเราตามยากแล้วครับจังหวะนี้เพราะว่ามันใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ไปครับด้านหน้าโค้งครับผมเบรกตรงนี้เลย สไลด์รอเลยเหยียบมิดออกโอเค ปื๊ดปื๊ดเฮ้ยกำแพง ได้อยู่ได้อยู่ โอเคกระจกข้างเราหายไปสองข้างแล้วนี่หว่าเพิ่งเห็น โอเค ไปครับ เบรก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  ไปเหยียบมิด เบรกเบรกเบรก โอ้โหสวย ไป เหมือนระบบ anti-lag จะ bug นะครับ มีแต่เสียงแต่ว่าไฟไม่ออกท่อ โอเคไปครับ โอเคชนต้นไม้นิดนึงไม่เป็นไร เบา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  ไปครับเหยียบมิด ตอนนี้เราขับมาประมาณ 87% แล้วนะ อีกแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะถึงเส้นชัย ไป มิดมิดเหยียบไปมิดมิด เบรกนิดนึงสวย เฮ้ยเราเริ่มทิ้งห่างว่ะเราเริ่มห่าง เอาว่ะ ใครอย่าประมาทนะอย่าพลาดแล้วกัน ถ้าพลาดมันกลับมาชิดแน่ โอ้เบรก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  ไป โคตรมัน ไปถึงเส้นชัยแล้วอีกไม่ถึง 10% โอ้โห ไป เหิน กำแพง เบรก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  เบรกเบรกเบรก โอ้โหโค้งโค้งไปโค้งมา คือถนนใหญ่ ถนนเรียบ อย่ามิดไปอย่ามิดไป ใน minimap เราเห็นเส้นชัยแล้ว โอเค โอ้ยลงป่าไปนิดนึงไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่ โอเคหลังจากโค้งนี้ แทบจะตรงไปยาวๆเลย ตามทางไปจะถึงเส้นชัยแล้วด้านหน้า เหยียบมิดๆโอ้โหนำห่างมาก เอาวะรอบตัดแล้วรอบตัด เรียบร้อย เรียบร้อยครับผ่านละ ได้ที่หนึ่งได้อยู่นะครับสำหรับสนามนี้ผมบอกเลยว่า มันมากโอ้โห แล้วก็เหนื่อยมากเช่นกัน อาจจะมีกดย้อนบ้างนิดหน่อยนะเวลาขับเลย checkpoint เนาะ แต่สุดท้ายเราก็ได้ที่หนึ่งกลับมาจนได้ ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วเพราะว่าโดนแซงตกไปอยู่ที่5ที่6เลย แต่เราก็แซงกลับมาได้แล้ว
You're unbelievable, you know that? I pulled out all the stops on that one. I really thought I had you.
มีสูบ wheel spin ด้วย ได้อะไรเอ่ย โอ้โหขับมาตั้งเหนื่อย ได้แต่แต่งอันนึง โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากสนามเมื่อกี้แต่มันมากผมบอกเลยว่าโคตรมัน ใครชอบแบบว่าแนวแรลลี่นะชอบขับรถแรลลี่สนามนี้ผมบอกเลยว่ามันจัดนะครับได้ขับกันแบบยาวๆแล้วก็คู่แข่งก็ค่อนข้างสูสีมากๆโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็มาพิชิตสนาม The Gauntlet ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรดูอีกก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า